ทองผาภูมิ อำเภอหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่มีเสน่ห์ซ่อนอยู่มากมาย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรม เป็นอำเภอที่มาซ้ำได้บ่อยๆ โดยไม่เบื่อเลย โดยเฉพาะในหน้าฝนที่มีต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี ทำให้รู้สึกสดชื่นเมื่อได้มอง และเป็นเมืองที่เหมาะกับการมาพักผ่อนในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า วันนี้เรามาพักผ่อนกันที่ทองผาภูมิกันอีกครั้ง กับโฮมสเตย์เล็กๆ ที่มีเพียงหลังเดียว ตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางความเขียวขจีริมแม่น้ำแควน้อย พร้อมกับน้ำตกเล็กๆ ส่วนตัวส่วนตัวอยู่ติดหลังบ้าน แล้วก็ยังมีเจ้าของบ้านใจดีรอต้อนรับ มีบริการพาไปเล่นน้ำ ถ่ายรูปคู่น่ารักน่ารักแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย ที่นี่มีอะไรดีกันนะ ทำไมทันทีที่เปิดจองที่พักของเขาก็เต็มทันที ครั้งนี้เราได้มาสัมผัสแล้วค่ะ ตามมาพักผ่อนไปพร้อมๆกันนะคะกับคาวะโฮมสเตย์ ที่นี่เดินทางมาไม่ยากเลยนะ อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองทองผาภูมิเลย ขับรถข้ามสะพานแม่น้ำแควน้อยมาจนเจอวงเวียน เราจะเลี้ยวซ้ายที่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆเลย
ขอหรือแกะ
น่าจะเป็นที่นี่ สวัสดีน้อง สวัสดี ใช่คาวะไหมคะ ที่นี่คือคาวะไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ เข้าทางไหนเอ่ย ถึงแล้ว วันนี้เราพักที่นี่ เข้าทางไหน มาถึงแล้วเนี่ยน้องฟ้าใสจะเป็นคนพาเราเข้าไปยังบ้านพัก แล้วก็แนะนำเรื่องต่างๆเกี่ยวกับที่พักที่นี่ให้เรารับทราบ เอ้ยมีสามตัว
มีที่จริงมีสี่ตัวค่ะ มีลูก มีลูกฮีโร่อีกตัวหนึ่งชื่อมอคค่า
อ๋อมีลูกด้วยฮีโร่นี่เป็นตัวผู้ตัวเมียค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวผู้ค่ะ แก่สุดเลยค่ะ
อ๋อ
ตัวผู้หมดเลยค่ะ มีแบ็คแว็กตัวเมียตัวเดียว
อ๋อ อันนี้เป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เป็นบันไดเดินง่ายแล้ว เสียงน้ำตก อันนี้ถือว่าน้ำลงใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เสียงที่ตก
ไปเลยไปเลย
อืมจะลื่นไหม ปาได้ไหม
ได้ได้
มีน้ำด้วยพ่อกบ
โอ้มีน้ำด้วย เหมือนที่สระด้วยนะ
ใช่ อืม
จุดมีน้ำตกด้วยลูก
ว้าว
จุดเดินไหม เดินน้ำตกด้วยนะ โอ้
อุ้ยน้ำเย็นอ่ะ
เอาเดินแล้ว
น้ำเยอะเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ย
เดินเดินเดินน้ำตก
<laughs> โอ้
เล่นมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
อืม
ไม่เอาแล้วจะนอนอย่างเดียว
อ๋อ ตรงนั้นมีน้ำตก พาไปดูข้างในที่พักกัน นี่ มาถึงก็จะมีประตูชั้นแรกก่อนเลย อ่า ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว กองกระเป๋าไว้เต็มเลยยังไม่ได้จัด นี่ค่ะ ตรงนี้เจอเข้ามาก็จะเจอกับครัว แล้วก็โถงตรงนี้ที่เป็นลานเอาไว้นั่ง
อันนี้จะเป็นครัว
ครัวแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวครัวเดี๋ยวมา พาไปดูข้างในที่พักก่อน
ห้องนอนห้องนอนเดี๋ยว
ห้องนอนจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวพาไป อันนี้จะมีรองเท้าให้
อ่ะเขามีรองเท้าให้ด้วย เอาไว้ใส่บริเวณที่พักเท่านั้นนะ ไปค่ะ มีอะไรคะห้องนอน
เข้ามาก่อน
เข้ามา
มีตู้เย็น
มีตู้เย็น มีอะไรบ้างข้างในโอ้
อืม
มีผลไม้เราซื้อมาเอง
ซื้อตอนไหน
แล้วก็มีพัดลมให้หนึ่งตัว
โอ้แรงไหม
จากนั้นก็จะมีที่นอน
อันนี้เป็นอะไร
อันนั้นไป
อ๋อ เก็บผ้า
ตะกร้าเสื้อผ้าใช่ไหม
อันนี้จะเป็นตู้เก็บของ
ตู้เก็บของข้างในมีอะไรบ้าง
โอ้เราเก็บอะไรไม่รู้
มีมุ้ง
อะไรเนี่ย
มีอุปกรณ์ป้องกันยุง เดี๋ยวแป๊บนึงขอมาม่าดูหน่อยค่ะ มีมุ้งนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากลางคืนก็คือกางมุ้งด้วย เพราะว่าเขาไม่มีประตูเนาะ เนี่ยที่พักเดี๋ยวให้ดูก่อน ก็จะมีหน้าต่างแหละ มีหน้าต่าง แต่ว่าจะไม่มีประตู
นี่เป็นที่วางของเล่นเป็นโต๊ะ
จะใช้ จะไม่มีประตู จะเป็นผ้าม่านปิดเนาะ เป็น อ่า แล้วก็นอกจากมุ้งข้างในนี้ก็จะมีเป็นปลั๊กไฟให้
ใช่
แล้วก็ชั้นนี้เป็นอะไรคะ ป้าปูเปิดยังไง
ผิดด้าน
<laughs> ขอโทษค่ะ เป็นอุปกรณ์ป้องกันยุงต่างๆเนาะ ป้องกันยุง ป้องกันแมลง มีอุปกรณ์ยาด้วยนะน่ะ ยาสามัญประจำบ้าน โอเค ประมาณนี้ ก็มีผ้าเช็ดตัวให้ มีปลั๊กไฟด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูตรงครัวกันต่อ ไอ้ตรงห้องน้ำกันก่อนแล้วกัน
ใช่นี่
ห้อง
ลึกลับมากให้ทายอยู่ไหน
อุ้ย ห้องน้ำอยู่ไหน มีห้องน้ำไหมเนี่ย
ลึกมากนี่
ไหน อ่า เปิดยังไง มีกลอน
โอ้โหยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
แทนแทนแทน
โอ้
ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
ไปดู
มีโถส้วม แล้วก็มีสายชำระ แล้วก็เป็นฝักบัวที่ไม่มีเครื่อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ น้ำแรงดีอยู่
พนักงานเปิดประตู
เป็นพนักงานเปิดประตูเหรอคะ
นี่
ต่อไปเป็นห้องครัว โอเค เดี๋ยวจะมาดูในครัวของเขากันบ้าง ก็จะมีเป็นอ่างล้างจาน แล้วก็ถังขยะอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีกระจกด้วย
กระจก ใช่กระจก
มีเขียง มี มีมีด มีอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งครกก็มีนะ
ใช่
ใครจะทำส้มตำน้ำพริกเอาเลย แล้วก็มีเซตจานให้ เซตจานเซตถ้วยให้ด้วย
มีเครื่องปรุงด้วยนะตรงนั้น
อ่า มีหม้อหุงข้าวให้ด้วย แล้วก็ข้างในนี้เป็นแก๊สหนึ่งกระป๋อง
อันนี้เป็น ตู้เก็บน้ำแข็ง
อันนี้เป็นตะเกียบชุดตะเกียบ
ใช่
ป้าคะมีไฟแช็กให้ด้วยค่ะ อ้าวป้าไม่อยู่
<laughs> ไปอยู่ตรงห้องนอนเนี่ย
คุยคนเดียว นี่ก็มีแก้ว
ใช่
แล้วก็มีข้าวสารอ่า
ที่ใส่ข้าว
มีข้าวสารให้ด้วยนะเนี่ย
แต่มด
<laughs> ก็มีนี่อุปกรณ์ เครื่องปรุงทั้งหลาย
ใช่
แล้วก็มีเตาแก๊สให้
อันอันนี้เป็น
ส่วนเราก็คือวันนี้เราจะใช้เป็นเตาถ่านตรงนี้เรา
เออวันนี้เราจะกินอะไรขอสัมภาษณ์หน่อย
เราจะปิ้ง เราจะปิ้ง ข้างบนก็มีนี่ด้วยนะ มีอุปกรณ์ เอ่อ เตา
โอ้เพิ่งเห็น
เขาเรียกอะไร กระทะ กระทะหมูกระทะ กระกระทะทั้งหลายเลยอ่ะเออ
มีพวกกระเทียม
ใช้ได้หมดเลย
กระเทียม
มีกระเทียมหัวหอมให้ด้วย สุดยอด
เฮ้ยเขาเป็นคนจีนเหรอเนี่ย
เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ คาวะ
เอา
คาวะที่แปลว่าแม่น้ำ
อะไรเนี่ย
ฮีโร่อยากชวนไปเล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำเหรอ <laughs>
มาชวนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
แบ็คลงไป
อ่ะ หลบมา
แบ็คมา
มา
แบ็คมา แบ็คไปเล่นกับน้อง
อ่ะ ไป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 ว้าย
แบ็คไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เดินตาม เดินตามฮีโร่
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าว ไปไป ไปทางไหน
กำลังไปฮีโร่ไปเลย
ฮีโร่ไปทางไหน
ไปเลยไปเลย
ไปเลยทางนู้นไป ไป โอ้ย
เต็มหน้าเลย
โอ้ย ค่อยๆนะ ทางไหน
แบ็คไม่มา
ว้าลงทางนี้เหรอ มีน้ำตกด้วย
ทำไมแบ็คไม่มา
ไป ไปเลยไป อ้าวไม่ไป
แล้ว มา
ฮะ
ทำไมแบ็คไม่มา
แบ็กมา
อ๋อ
ฮีโร่ เดินไม่ได้
ไปแล้วไปแล้ว
ฮีโร่ขวางเดินไม่ได้ ว่าไปไหนอะน่ะ อ๋อ เดินทางสะพานนี้ <laughs> ไปกันละ นี่
ใช่ไหมคะถ้าพี่ถ้าสมมติพี่ไปข้างนอกก่อนใช่ไหมคะไม่ทันค่ะเพราะตอนนี้กำลังมาแล้ว
เอากำลังขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราค่อยขึ้นตอนถึงขึ้นขอนไม้ก็ได้
อ๋อ ไปละ อย่าสะบัดนะ อย่าสะบัดนะ
<laughs>
ริมแม่น้ำเนี่ยถ้ามองดูดีๆตามใต้ก้อนหินจะเจอกับปูตัวเล็กๆแบบนี้ด้วย อันนี้ลองเอาภาพไป search แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นปูพันธุ์อะไร ใครพอจะทราบเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ
บ้านได้ นี่น้ำมาเร็วมาก เมื่อกี้เราลงไปเห็นไหมแป๊บเดียว ตอนนี้มันมาถึงครึ่งขอนไม้แล้ว เขาบอกว่าสังเกตดูถ้าเกิดว่าน้ำมาถึงครึ่งขอนไม้เนี่ย ก็ขึ้นได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไม่ทัน แต่บรรยากาศดี เขาบอกว่าน้ำจะลงอีกทีก็คือน่าจะพรุ่งนี้เช้าเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ไปน้ำตกเหรอ ไปตามพี่ไป ไป
ถ่ายแล้ว ฮีโร่โร่ไหม
เดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน
โร่ไปเลยฮีโร่ โร่เลย ผิดทางแล้ว
<laughs> ฮีโร่เลย
อันนั้นทางอันนั้นทางกลับนะ
ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปเดี๋ยวมันก็ไป
ตามมา อุ้ยน้ำเย็นมาก
โอ้น้ำเย็นมากเย็นกว่าข้างล่าง
มานี่นะบ๊ายบาย
เออ
เด็กฮีโร่ตาม
อุ้ยตรงนี้น้ำเย็นมาก เอาฮีโร่จะไปไหม เอาไปไปไป เออเอา โอ้น้ำเยอะนะเนี่ย อุ้ยน่าเล่น
เนี่ยมาจากภูเขาเลย น้ำก็สะอาดเลย ถือว่ามัน
ว้าว
แต่มาเล่นนี่แหละมาประจำ มาเป็นน้ำตกเลย
เออเป็นน้ำตกเลยอ่ะ
ฮีโร่ ลบแล้ว ลบแล้ว มา
ไปก่อน
เออ
เอ้ย
ป๊าป๊าเก่งนะ
น้ำตกที่เราเห็นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาด้านหลังของที่พักนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเป็นน้ำสะอาดที่สามารถเล่นได้แล้วก็น้ำเย็นมากจริงๆ
น้ำเย็นมากจริงๆ
เที่ยวที่ ที่เสียงน้ำเหมือนเหมือนฝนเหมือนฝนตก
<laughs> เสียงน้ำ อ่า ก่อนจะนอนเราก็จะกางมุ้งกันด้วยนะ เพราะว่ากลางคืนมีแมลงเยอะเลย แล้วก็มียุงด้วย เมื่อกี้เราเจอเป็นยุงลายตัวใหญ่เลยอะ ลายชัดมาก
เหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
มามาไม่ถึงให้คุมข้างบนเหรอ
ใช่ค่ะ คุมตรงที่เรานอน ไม่ให้ยุงมันเข้าไป
แล้วข้าง แล้วตรงเนี้ย แล้วด้านหน้าเราอะ ด้านหน้ามันไม่ได้คุม
อ๋อ ไม่เป็นไร ก็มันคุมแค่ตัวเราที่อยู่ข้างใน ได้ไหม
ใหญ่
เนี่ยเขาจะมีที่คล้องไว้ให้
เอ๊ะ
ถึงไหม <laughs> เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เออ
โอเค
โอ้ถึงเลย
ถึงไหมเนี่ย
แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ ยิ่งดึกเพลงยิ่งดัง เขากำลังสนุกกัน
แล้วจะเข้าไงเนี่ย
นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเสียงเพลงมาจากทางโน้นนั่นเอง
โอ๊ยไอ้อะไรเนี่ย
ก็ จริงๆจะบอกว่าถ้าป้าคะยุงจะเข้าตัวมันจะเข้าแล้ว เออ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่
แรงเข้า
หลับยากอ่ะ
แรงเข้า
อาจจะไม่เหมาะกับที่นี่นะ เพราะว่าเสียงเพลงดังเลยแหละ ยิ่งดึกยิ่งดัง เดี๋ยวลองฟังดูไม่รู้ว่าได้ยินไหม เนี่ยได้ยินไหมคะเสียงเพลง เสียงเนี้ยเสียงดนตรีสดพวกเนี้ยจะอยู่จนถึงเที่ยงคืนเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่หลับยากอ่ะ
ไปนอนในมุ้ง
น่าจะไม่เหมาะกับที่นี่ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในมุ้งแล้ว ปลอดภัย ปลอดภัยจากยุงจากแมลง
ปลอดภัย
แล้ว
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพัดลมมันจะเปิดทิ้งเหรอ
มันก็จะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเอาเข้าข้างในได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะคืนนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันว่า ตอนเช้า จะสวยไหม แถวนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกไหม
เฮ้ยมีตัวอะไร
อ่าแมลงเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวป้าออก
โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้า
ป๊ามาแล้วออกยังไง
เช้าเนี้ยโชคดีที่น้ำลงแล้ว น้ำใสกว่าเมื่อวานตอนเย็นอีกนะ เหมาะกับการลงไปเล่นน้ำเลย น้ำในแม่น้ำแควน้อยเนี่ยเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะ โดยจะขึ้นลงตามการปล่อยน้ำของเขื่อน ไม่มีกำหนดเวลาปล่อยน้ำที่แน่นอนด้วยค่ะ ต้องคอยสังเกตระดับน้ำเอาเอง แล้วก็เช้าเนี้ยโชคดีได้เจอหมอกด้วย อากาศดีสุดๆ เป็นเช้าที่สดชื่นมากๆเลยค่ะ โดยรวมที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่พักที่พวกเราประทับใจกันมากๆเลย ชอบที่มีความเป็นส่วนตัว ไม่วุ่นวายกับใคร ได้ใช้ชีวิตพักผ่อนสงบๆท่ามกลางวิวสวยๆ แล้วที่สำคัญราคามิตรภาพ แค่คนละ หกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเด็กเล็กที่มากับครอบครัวแบบพัฟกรุบเนี่ยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะ อ๋อ แล้วโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยจะไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนที่นี่แบบพวกเราเนี่ยปีหน้าเตรียมตัวจองไว้ได้เลยนะคะ เพราะปีนี้บ้านพักเต็มเรียบร้อยแล้ว ปีนึงเนี่ยเขาจะเปิดให้เข้าพักแค่เดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนมีนาคมเท่านั้นค่ะ และแน่นอนว่าถ้าปีหน้าจองทัน เราจะต้องกลับมาอีกแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ทริปหน้าพวกเราจะไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ไหนกันต่อเนี่ยฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ